สี่สาวงามที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์จีน 1 ไซซี 2 หวังเจาจิน 3 เต้าเซียน 4 หยางกุ้ยเฟย ไซซี ที่แขนผมสักรูปไซซีจอมใจราชัน ไซซี ผู้เสียสละพลีชีพเพื่อแคว้นเย่ โค่นล้มแคว้นอู๋ แม่ทัพที่สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน แม่ทัพไปฉี แม่ทัพหวังเหอ แม่ทัพโฮ่วชี่ปิ้ง แม่ทัพเว่ยชิง แม่ทัพซิกิ้งกุ้ย แม่ทัพงักฮุย แม่ทัพฉีชี่กวง ยุคจั้นกั๋วเป็นยุคที่จีนแบ่งออกเป็นเจ็ดแคว้น แคว้นฉิน แคว้นฉู่ แคว้นฉี่ แคว้นจ้าว แคว้นเว่ย แคว้นหาน แคว้นเยี่ยน สี่สุดยอดแม่ทัพยุคจั้นกั๋ว 1 แม่ทัพไปฉี 2 แม่ทัพหวังเหอ 3 แม่ทัพหลี่มู่ 4 แม่ทัพเหลียนผอ ฉินซีฮ่องเต้เป็นผู้รวบรวมแผ่นดินจีนเป็นปึกแผ่น ใช้กลยุทธ์คบไก่ตีไก่ของฟ่านสุย โดยมีหลี่ปู้เหว่ยเสนาบดีแคว้นฉินเป็นผู้วางรากฐาน วางระบบการปกครอง เตรียมทรัพยากรให้ฉินซีฮ่องเต้ไปรวบรวมแผ่นดิน ประเทศที่เชี่ยวชาญในการปฏิบัติการ การลอบสังหาร การทำสงครามปะทะซึ่งๆ หน้า อเมริกา รัสเซีย จีน เยอรมนี อิสราเอล ยูเครน อังกฤษ ญี่ปุ่น